เป็นไงบ้างอะช่วงเนี้ย
ไม่ค่อยมีใครสนใจเลย
กินผักหน่อยนะ
ไม่เอาอ่ะมันกินยาก
เราก็เจอมาเหมือนกัน ร่มครับผมเดี๋ยวเป็นหวัดนะ
ไม่เอาค่ะ
ให้ยืมเลยครับเอาไปเลยครับ
อ้วนอ่ะ
ไม่มั่นใจเหรอ ให้เราช่วยได้
ไม่ต้องมายุ่ง
คำก็
เหม็นเขียว
สองคำก็
เหม็นเขียวอ่ะ
โลกนี้มันช่างโหดร้าย
ทำดีให้ตายไม่มีคนสนใจ เราจะเจอไปไหนอ่ะ
ประโยชน์ของพวกเราก็เยอะ
แต่ทำไมใครๆเขาก็เบื่อ
อยากให้คนมาสนใจ
ใครก็ได้ช่วยที
ได้ อยากให้คนสนใจใช่ไหม
ใช่
เปิดใหม่ให้กูดดี้
ใหม่ นมเปรี้ยวดัชมิลล์ GOODDY ไฟเบอร์ 9,000 มิลลิกรัม วิตามินซี 200%ดื่มประโยชน์ ง่ายในรูปแบบนมเปรี้ยว อร่อย ใหม่ นมเปรี้ยวดัชมิลล์ GOODDY รวมประโยชน์ดีๆให้คุณทุกวัน